โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับในช่อง PUKPIK Channel วันนี้ครับเราก็อยู่กันในเกม The Last Day on Earth Survive นะครับก็ ต้องขอโทษจากคลิปที่แล้วด้วยนะครับ ว่านำเสนอข้อมูลผิดที่จริงเนี่ยมันคือ patch หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสิบสี่ นะครับต้องขอขอโทษด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะไปรับภารกิจของวันที่สองของ biker หรือนักขับนั่นเองนะครับผมก็วันนี้ก็เตรียมไปเหมือนเดิมทุกอย่างแต่เพิ่มเติมคือว่าเพิ่มค้อนปอนมาด้วยนะครับ เพื่ออันนี้เพิ่มค้อนปอนด้วยเผื่อว่าเจอแบบตัวอ้วนๆหน่อยจะได้ทุบแรงๆขึ้นมาอีกนิดนึง นั้นก็ไปกันเลยครับ เราไปรับ quest ภารกิจวันที่สองกันเลย ไปครับโอเค วันนี้ก็ เหมือนเดิมนะ แต่ผมก็อยากรู้ว่า quest วันนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง แต่เหมือนเดิมน่าจะเป็นสามอย่างเหมือนเดิมครับ โอเค ไป ไปกันเลยครับผม let's go ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตก็สามารถอัปเดตได้ครับ ตัวเกมตอนนี้ยังยังยัง ยังไม่สามารถอัปเดตได้เลยนะ เพราะว่ามันเริ่มเป็นวันที่สองเลยของกิจกรรมนะครับ คือไอตัวนี้เนี่ยมันจะ reset ทุกยี่สิบชั่วโมงเนาะ นะครับ นะจากที่ผมลองมาเล่นแล้ว นี่คือลองเล่นเองนะ ก็คือยี่สิบชั่วโมงนะครับผมจะ reset โอเค วันนี้วันที่สองเนาะ ว่าเราจะได้ภารกิจอะไรนะครับ ไปไปดูกัน โอเค มาถึงนักขับแล้วฐานนักขับก็คือ biker นั่นแหละครับ จากของซีซั่นไหนนะจำไม่ได้อะ เดี๋ยวมันเป็นซีซั่นที่เกี่ยวกับพันธสถานอะที่เราไปปล้นของในพันธสถานกันอะเออ นั่นแหละ โอเค ลงไปครับ เอาละมารับภารกิจดีกว่า วันนี้ภารกิจที่สอง อะไรเนี่ย พวกเราคนหนึ่งเริ่มลงมือก่อนและออกเดินทางไปยัง ที่เก็บของก่อนแล้วแน่นอนว่าเขาหลงทางพานักขับที่หายตัวไปออกจากที่เก็บของเก่าริมถนน โอเค ไปช่วยคนนั้นนะครับ ที่ที่ริมถนนเนาะ มีคนพบเห็นซอมบี้กรดที่หน้าผาหินปูน โอ้โห หน้าผาหินปูน โอเคครับ และฉันไม่ชอบพวกมันเลยฆ่าซอมบี้มีกรดสิบตัวที่หน้าผาหินปูน นำบุหรี่มาสิบซอง โอเค บุหรี่มีเยอะมากช่วงนี้ เอาละโอเค ง่ายหมดทุกอย่างครับ ยกเว้นว่าไอ้นั่นแหละ ผมต้องควักปืนมาก่อน รอบนี้ปืน รอบนี้ค้อนปอนไม่ได้ใช้แน่ๆครับ โอเค ไปครับ เราไปช่วยนักขับก่อน คนหนึ่งที่เขาไปหาของก่อนเลย ดูเหมือนรีบมากเลยนะคนนั้นไปหาของก่อนไม่ได้พาคนอื่นมาด้วย แล้วเขา โอเค หวังว่าจะเจอเขาในไม่ช้านะครับ โอเคแผนที่ขึ้นแล้ว เอาละ นี่เลยเหรอ ที่เก็บของริมถนน โอเค ไปได้เลย ถือค้อนปอนก่อนดีกว่า อาจจะเป็นซอมบี้อะไรแบบนู้นนะ ดูว่าไม่วะไม่ดูเอาเอาปืนก่อน ไป โอเคครับเราเข้ามาเราเข้ามาถึงที่เก็บของริมริมไอ้ที่เก่าของริมถนนเนาะ แต่ฉากหลังเนี่ยเหมือนกับในที่เองเนี่ยนะแห่งหินเริ่มต้นอะหินเขียวอะเออ โอเคมาแล้ว โอเคเขาอยู่นั่นครับ เราไปได้ไหม ไปได้ไปได้ไปได้ โอ้โหอยู่แล้วฝั่งกันเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ น่าจะได้อยู่ครับเอาค้อนปอนไปทุบหลังไม่รู้ตัวดี โอเคโอเค ฮัลโหล motherfucker โอ้ย อืมโหหลายตัวโอ้ยโอ้ยโห เยอะเยอะ ไม่ใช่ว่าอะไรเยอะอันนี้ เออ โอ้ย เออแดงแล้ว ต้องใช้ปืนแล้วครับผม สีแดงอย่างนี้ต้องใช้ปืนแล้วแหละ โอ้โอ้ไม่ต้องก็ได้มั้ง เออค้อนปอนนี่แหละปืนเก็บไว้ก่อนยังไม่อะไรมากใช่ แต่เราไม่สามารถตีด้านหลังได้เลยนะครับผมว่าตัวเราหมิ่นแล้ว ฮึบโอเค อีกทีนึง ล่วง นี่ไม่มีเศษผ้าไหมไม่มีเศษผ้าเก็บไว้ก่อนอะไรเก็บไว้ก่อน มีเศษผ้าไหมเศษผ้าไหมโอเคมีหนึ่งผืน อาซีโอเคครับผ้าพันแผลด้วยกัน ตอนนี้คือเราไม่สามารถที่จะแบบอันนั้นได้แล้วนะ โอเค แอบไปตีหลังได้แล้วต้องบู๊อย่างเดียวแล้ว ปึ๊บปึ๊บสำรวจสำรวจโอเคไม่มีอะไรไม่รู้เดี๋ยวเอากล่องก่อน จะได้อะไรโอ้ได้ไม้กอล์ฟด้วย สวย น้ำสองขวดเอ่อล้อนี่ไม่เอา เชือกเดี๋ยวเชือกผมมีเยอะมากอ่ะทิ้งอ่ะ อะไรที่ไม่ ลืมไปว่านั่งไม่ได้แล้วหมิ่นแล้ว ชินครับชินชินชินเวลามัน อืมเวลาถือค้อนปอนแล้วจะไปทุบหลังก่อน โอ้ย อืม อืม โอเคเชือก ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีอะไรให้ ตรงนี้ซอมบี้ มาแล้วเอาซอมบี้ธรรมดา ล่อมาทีละตัวดีกว่า โอเค โอเคเอวัน โอเคทุบแล้วก็วิ่งครับ แล้วก็ปุ๊บอืมเห็นไหม ผมจะใช้เทคนิคไอ้ไม่ไม่โดนเดี๋ยว ปุ๊บโอเค ขึ้น damage แล้ว ปุ๊บโอเค จึ๊บล่วง นาฬิกาทอง เก็บไว้แลกของกับ dealer โอเค ล่อมาอีกตัวนึงครับมาแล้วซอมบี้ธรรมดาโอเค เปิดกล่องต่อไปครับโอเค โอเคแล้วก็ได้ของดีอยู่นะยกเว้นล้อนี่แหละล้อไม่ได้ใช้เลยช่วงนี้ เอาล่ะ โอเคปุ๊บ เอาล่ะสองอันใหม่นี้ส่วนที่เหลือคือผมได้ไม้เบสบอลด้วยไง แต่รอบนี้ไม่ได้อาวุธเพิ่มเลยนะวันที่แล้วนู้ได้ไม้กอล์ฟสองอันเลย โอเคครับมาถึงแล้วเดี๋ยวผมถือปืนก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์ เอาชัวร์แล้วรอบนี้ โอเคมาแล้ว เออรู้แล้ว ฉันที่สุดนึกว่าไม่ได้ออกไปจากที่นี่แล้ว อืม มาเร็วเออ ผมต้องถือปืนแล้วตอนนี้ โอ้มาจริงๆอย่างที่คิด อุ้ย อย่างที่คิดไว้เลยครับโอ้ย ต้องรีบเคลียร์ทางให้เขาก่อน ยังไงซะ ดีนะครับที่เราเก็บของก่อน เดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆโอเคมาอีกแล้ว ไม่หรอกไม่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง มาอีกแล้วผม โอเค โอ้ยแหลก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  โอ้ยเฟรมตก โอ้โห โอเคครับเราใกล้ถึงแล้วมาอีกแล้ว ไม่อย่ามายุ่งเฮ้ย โอ้ยอ้วนเลยเหรอ ยืนยืนแรกก่อนแล้วกันโอเค ยังไงก็อย่าให้เขาโดนโดน damage ครับ เฮ้ยมาเร็ว เออมา <laughs> โอ้มาอีกแล้ว มึงจะมาอะไรกันนักกันหนาเนี่ย อืม โอเคล่วง ดื่มน้ำก่อน โอเค เออฉันต่อไปเองได้ขอบใจมากโอเค ไปเองได้ใช่ไหมได้ได้เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำก่อนนะครับผมแป๊บเดียวแล้วก็ไปเอาบุหรี่ด้วย หมิ่นมากเลย อ๋อแล้วก็อีกสำคัญอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปหน้าผาหินปูนด้วยหลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับโอเค หน้าผาหินปูนแล้วนะครับผมอ๋อไม่ใช่นี่มันยอดแหลมปาบิตี้โอ้นี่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 โทษโทษโทษ <laughs> เออพามาที่ครับโทษโทษโทษนี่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  หน้าผา จำผิดจำผิดครับพอดีว่ารีบไดรีบไดไปเก็บของอะไรเสร็จแล้วก็มานี่ครับหน้าผาหินปูนไปเข้าไปกันเลย let's go ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นสีแดงเหมือนในป่าแดงด้วยไหมนะ <laughs> แต่ผมว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็นเหมือนป่าแดงแน่ๆนะครับ หรือเปล่านะไม่รู้แหละลองดูก่อน เพราะว่าที่แล้วมีแดงจ๋าเลยป่าแดง แดงสมชื่อจริง โอ้นี่เหลืองก็โอ้เหลืองจริงเหลืองสมชื่อ <laughs> โอเคครับมาละ โอเคเจอกล่องตามปกติครับเก็บของก่อน แต่รู้สึกว่าซอมบี้มันจะน้อยนะเวลาช่วงมี quest เนี่ยมันจะซอมบี้มันจะน้อยโอเคเบียร์มา ปึ๊บ ตัวอะไรมาดูกันสิ อ๋อซอมบี้ธรรมดาครับใช้ซอมบี้ใช้ machete ดีกว่า ร่วง เชือกไม่เก็บไม่เอาไม่เอา โอ้โหเยอะนะเนี่ย อันนี้แอร์วัน เอออ่าโอเค อ้วนน้ำกรดอ้วนกรดโอเคทุบ อืม จึ๊บโอ้ยโอ้ยแหลกแหลก อืม โหเลือดเหลือสองมึงเนี่ย เชี่ย หมัดโฟ โอ้ยเยสวีได้สวย ไปครับไปต่อ น่าจะเป็นตัวนี้แหละตัวพ่นกรดเนี่ยอืม ล่วง กินอาหารก่อนหิว โอเค เปิดกล่องก่อนครับ โอเคบุหรี่อะไรก็เก็บมา อันนี้ไม่เอาละกระป๋อง จึ๊บ เหลืองก็เหลืองสมชื่อจริง มีแต่ซอมบี้กรดไม่มีอะไรอย่างอื่นเลย โอเคล่วงอีกหนึ่ง อันนี้ตัวกัดเลียตามปกติครับ โอเคล่วง มีเศษผ้าให้แหลกนะเนี่ยแหลกนะ ไม่ใช่ว่าอะไร พอผมแหลกนะเนี่ยกระดาษโทรศัพท์ลื่นๆแล้ว ตอนที่เล่นแบบปกติไม่แหลกนะครับ แต่พอมันเป็นป่าแบบนี้มันแหลกเลย เดี๋ยวคอนปอนทุบดีกว่า มันจะไม่ซอมบี้มันไม่รู้ตัว เอามันก็รู้ตัวเหมือนเดิมดีกว่า แต่ทำไมที่บังเกอร์มันไม่รู้ตัววะเวลาทุบอย่างนั้น ช่างมันเลยครับ โอเค ตรงนี้มีเลยไหมเช็คเช็คเช็ค ผมจะเดินสำรวจรอบๆก่อน มันจะมีอีกไหม อ่าตรงนี้เปิดแป๊บนึง โอเคได้ของมา ปึ๊บโอเคนี่อ้วนเจ้าอ้วนฆ่าก่อนครับ ยังไงเราต้องฆ่า ปุ๊บไปเป็น quest โอเค ทุบ ทุบโอเค ทุบโอ้โหเลือดเหลือสองอีกแล้ว ไม่มี critic หมัดแล้วกัน โอเคได้ผ่านโอเค ปึ๊บ ต่อต่อครับ ชุดจะพังอย่างเนี้ยโอเคพังไปครึ่งหนึ่งแล้วใกล้จะพังแล้วแหละ โหแหลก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  ซอมบี้ธรรมดา เดี๋ยวเอ่อซอมบี้ตัวนึงมันจะวิ่งมา โอเคตัวหนึ่ง โอเคพ่นปกติไม่ไม่พ่น ล่วงโอเคสวย ล่วง แหลกโอ้โหแหลกมากตอนนี้ ไม่รู้แหลกเพราะอะไร ทำไมรับ quest มาป่านี้ทีแบบรับ quest ไปป่าเนี่ยมันทำไมแหลกทุกทีวะของผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันโอเค เหลือซอมบี้ไม่เยอะละเหลือซอมบี้ไม่เยอะละโอ้แล้วก็โอ้ frame rate ตกอืม ช่วงทำไมก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้มัน frame rate ตกมากเลย เอานี้มาใช้ได้กันแล้ว โอเคล่วง ผมว่าต้องทุบตัวอ้วนก่อนซอมบี้ Spitter ไอตัวนี้ไม่เป็นไร เห็นนะ พอล่อมาได้โอเค ฟัน ฟันล่วง เก็บของก่อน ดูซิได้อะไร เนื้อย่างโอเค กินก่อนเลือดไม่เต็ม มามึงทีนี้ตัวสุดท้ายละ ฟาด เลือด อืม ร้อยสอง ร้อยห้าสอง สอง วิ่งสักกักไปก่อนนะเพื่อจะเปลี่ยนอาวุธ วิ่งสักแป๊บสิเออ อืม โอเคภารกิจเสร็จสิ้นครับที่เหลือก็กลับไปที่แคมป์แล้วก็ไปเอาของให้มันดีกว่า นั่นก็คือบุหรี่สิบอันเนาะโอเคไปไป จึ๊บ ของที่ไม่จำเป็นก็ตอนนี้เก็บไปก่อน อะไรที่ไม่ใช่ใน quest ก็เก็บไป ปึ๊บโอเค ไปกันครับ ไปรับ quest ดีกว่า ไป let's go อืม ไปส่ง quest สิ เออ ไม่ใช่รับ quest เออ โอเคครับ ก็ชิดขั้นสูงซีซั่นนี้วันที่สองก็รู้สึกว่า กิจกรรมมันจะเริ่ม advance ขึ้นกว่าเดิมนิดนึงแล้วรอบนี้ นะครับ ก็ รอบนี้เนี่ย เราช่วยเหลือคนใช่ไหมรอบที่แล้วเราจำได้เราไปในเต็นท์เพื่อไปช่วยคนพวกนู้นที่ซอมบี้บุกแต่รอบนี้เราต้องไปช่วยคนที่แบบรีบไปก่อนนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ก็ตอนนี้กิจกรรมสองอย่างเนาะที่ไปช่วยคนก็คือหนึ่งสู้กับไอ้นั้นบอสอ้วนในค่ายทหารในบอสตัวอ้วนในบังเกอร์เอนะครับสองตอนนี้ไปช่วยคนที่รีบไปเอาของในริมถนนเนาะ แล้วก็ไปหาป่าตามปกติเลยพวกนี้จะเปลี่ยนที่กันแค่สองสามที่ แล้วก็ของก็คือวันนี้ก็คือบุหรี่ ผมไม่รู้ว่าแต่ละคนจะได้ quest เหมือนกันไหมนะที่จะเล่นกัน ก็ถ้าเกิดว่าสมมุติว่า quest เหมือนกันก็ช่วยบอกกันหน่อยนะครับ จะได้รู้กันเนาะ โอเคเรามารับของกันเอ้ยไปรับมาส่ง quest กันโอเคมาแล้วมาแล้ว โอเคคนส่งรับนี่คนสุดท้ายบุหรี่ ส่งเรียบร้อย ภารกิจเสร็จสิ้นครับไปรับของกัน วันนี้วันที่สองเราจะได้ของอะไรเอ่ยมาดูกันครับ เสร็จสิ้น อือฮะ เอาล่ะมาดูกันสิครับเราจะได้อะไร โอ้โห ดินปืนอีกแล้วรอบนี้ได้ดินปืน กระจก คาร์บอนคอมโพสติก กับนี้แล้วก็ชุดอัปเกรดอันที่สองแล้วก็นี่หมวกกลยุทธ์ กับคอสปอนนะครับรอบนี้ได้ของถือว่า ไอ้พวกนี้เนี่ยอันนี้ครับได้ อันนี้ก็ครับได้ อันนี้อันนี้หายากอันนี้ก็หายากหายาก อันนี้ก็หายากอยู่แต่ก็เกือบหายากเออ มันก็อยู่ในบริเวณครับได้อะ โอเค ก็ไล่ค้อนปอนมาฟรีกันหนึ่งก็แลกกับค้อนปอนที่ใกล้จะพังแล้วนี้โอเคก็ถือว่า รอบนี้กิจกรรมนี้ดีครับ ถือว่าได้ถือว่ากิจกรรมที่นั้นง่ายง่ายดีอะไรเนี่ย <laughs> อยากรู้อยากรู้จักว่าต้องขี่รถไปทางไหนก็หรือรู้แล้วนะแล้วอันนี้ไม่โอไม่ตอบ โอเคโอเคโอเคกันขึ้นเกิดจังหวะพอดีครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีวันนี้นะครับวันที่สองของการที่ทำ quest ก็มันจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนเดี๋ยววันที่สามผมจะมา cast ให้ดูต่อนะครับว่ามันจะเป็นยังไงก็ สำหรับคลิปนี้สำหรับวิดีโอนี้ก็คงลาไปก่อนแล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ